แล้วจะทำให้นะครับ
ช้าๆครับ เดี๋ยวช้า
มีหน้าที่ว่ามันเป็นกระด้างกระด้างเนี่ย
ใช่นะครับ สังเกตตรงนี้จะเป็นหน้ากระด้างกระด้าง
ที่เริ่มตรงนี้เลย
ใช่
ที่เริ่มต้นเลย
ลงในน้ำยางก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ เห็นไหมฮะ รอบโคนต้นนิดนึง โอ้โหเก่งมาก
เนี่ยจากปกติเมื่อก่อนเห็นไหม
ครับ
มันจะมีเชื้อราเมื่อโดนฝนอ่ะเราเรากรีดปุ๊บเนี่ยฝนตกมันจะเป็นราดำเนี่ย
ฮะ
รามันจะกระชาก
แต่ตอนนี้ไม่มีใช่ไหม
อ๋อ
ติดจากอันนู้นเลยนะติดด้าน
มันจะเริ่มหายหมดเลย
อ๋อ
บนเลยอ่ะ
มันหยุดรามันก็
ฝนตกจะเป็นลาดำตรงนี้ไม่มีมันตัดออกหายไปเลยเห็นไหมครับ
มันจะตัดเลยอ่ะมันจะตัดเลยครับ ตัดไปเลยครับ
ลาดำตรงนี้ไม่มีหายไปเลย
แต่ก่อน แต่ก่อนมันต้องเว้นอะเว้นระยะเลยอะเว้นเป็นเป็นนิ้วเลยถึงจะเบิกเบิกหน้าใหม่ได้
อืม
ถ้างั้นราดำมันจะกิน
คือเราหนีหนีเชื้อราไงแต่ก่อนต้องหนีเชื้อรา
ครับ หนี หนีให้มันหายหายก่อน
ครับแต่ปกติเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเลย
หายแล้วเรามาซอยข้างล่างอันนี้ไม่ต้องอ๋อ
นี่กี่ต่อเนื่องเลย
มามาครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันมันจะมีหมดเลย
เห็นไหมครับ
รอยมันจะมี
เมื่อก่อนนี้จะเป็นรอยดำหมดเลยเห็นไหม